เดินมาชายทุ่งนะคะ ติดกับสวนเขาเลยค่ะโห กระถินยอดงามงามไม่มีใครมาเก็บกินเลยเหรอ ดูดิ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย เพียบเลยเนี่ย ตอนนั้นเป็นเด็กเนี่ยผู้เก็บขายด้วยกำละ4 กำบาท ไปส่งเขานะคะ ตอนสมัยเป็นนักเรียนนะคะ ปิดเทอมโหดูดิ น่ากินมากอ่ะ กินกับส้มตำฝั่งนู้นเป็นสวนเขานะคะ ปล่อยล้างแล้วรกเลยนะคะ ปุ๊กเลยเดินมาทางนี้ดูมาดูข้าวนะคะ ข้าวข้าวข้าว ข้าวตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ลมเย็นค่ะ ลมเย็นชื่นใจ ครูเกิลกลับบ้านไปแล้วมั้ง ครูเกิล ตะกุยตะกุยทำไอ้นี่พื้นที่ ดูซิจะวิ่งมาไหม วันนี้ลูกตาลมาด้วยนะคะ เร็ว ออกหน้าไปเลยลูก ไป ถ้ามีลูกน้องคุ้มนะคะ คุ้มกัน ค่ะ ผีเสื้อเยอะ แต่ถ่ายไม่ได้นะคะ อันนี้ปุ๊กมาปลายนาเลยนะคะ มาปลายนา ไปนาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือนะคะ ปุ๊กไม่ค่อยได้เดินมาแถวนี้เลย ปีนี้ข้าวน่าจะดี หัวปี อ้าว พอตัดหัวปีทิ้งหรือว่า จำไม่ได้ว่า ตัดไว้ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวมาเอาไป ทอดกรอบดีกว่านะคะ ยามเที่ยงเลยนะคะนี่ อากาศเย็นๆนะคะ เดินตามคันนาร่มๆนะคะ หาผีเสื้อก่อนปูอยากถ่ายผีเสื้อ แต่ถ่ายไม่ได้ นู่น ดอกไม้ สวยจัง สวยจริงสวยจังนะคะ ว่าจะมาตกปลานะคะ พ่อบอกว่าปลามันอยู่ในนา ยังไม่ลงมานะคะ ปลาหมอมันจะอยู่ในนาค่ะ ค่ะ ดอกไม้ ผีเสื้อไม่มาชมดอกไม้ นี่นะคะ สวยมาก นะคะ ท้องนาก็มีอะไรสวยๆเนาะ ดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกหญ้าก็ยังสวยเลย ดูสิ เขาก็สวยในแบบของเขาเนาะ ต้องจุดไอ้นี่ไล่นกนะคะ ถ้าไม่จุดไม่ไหวค่ะ สวยมาก เดี๋ยวปุ๊กจะหาผีเสื้อ ดูก่อนผีเสื้อ <laughs> Google นอนแผ่เลย Google ว่าแม่ทำอะไรเนาะ นอนแผ่เลย เป็นไรรอแม่กันเลย หืม รอปุ๊กกัน นอนแผ่เลย วิ่งมาเหนื่อยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ถ่ายแต่ทุ่งนานะคะ ต้องมาไล่นกค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อุ๊ย ผีเสื้อบินผ่านไปเลยนะคะ เพราะว่าต้องไล่นก นกเยอะมาก นกกระจอก นกกระจิบ นกกระทิ อะไรเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยตัวเล็กๆนะคะ แต่ก่อนนี้เขาให้มาดัก มีคนมาดักไปขายไปปล่อยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เป็นสัตว์สงวนนะคะ เราก็ต้องมานั่งไล่นะคะ นั่งไล่ไม่ให้เขากินข้าวนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นอีก เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ หาอะไรถ่าย ที่เดิมอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็พามาเที่ยวยามเที่ยงค่ะ ยามเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่นกไปพร้อมกันนะคะ เอามาด้วยกันอย่า Google ไม่เอาลูก ห่วงลูกตาล เขาต้องเป็นที่หนึ่ง เขาต้องเป็นที่หนึ่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม ขอบคุณมากๆจ้า บ๊ายบายจ้า